ตอนนี้หมดทางนี้ต้องเป็นผีแน่ๆฟังเอ่ยกระแสฟ้าใส อย่าทำหน้าตึงประเดี๋ยวมึงต้องตายสิ่งที่คิดไว้ดังหวัง
คุณพ่อ ดูน้องหญิงข้าด้วย
เดี๋ยวจะต้องตายและต้องกลายเป็นตก เดี๋ยวจะต้องพบ ความพ่าย ประเดี๋ยวหัวมึงจะต้องหายกูจะ ทำลายทุกอย่าง
สู้อย่างคนเถื่อนข้าเหมือนกระทิงข้ามึงแล้วไปทิ้งข้างข้าง
อย่าคิดต่อสู้เป็นอันขาด
สร้างความตกใจกับราชบุตรเพชรรัตน์
วันนี้ต้องเอาชีวิตมันให้ได้
ที่ขุนโจรร้าย
ทำตัวไรค่า มึงมันน่ารำคาญหยุดเถิดนายมัน สังคม
ยอมกันเถิด
มึงมันชั่วช้า ไม่น่าชื่นชม ทำตัวต่ำต้มเป็นที่ตั้ง มนุษย์อุบาท ไอชาติหมาบ้า เดี๋ยวกูและจะฆ่า ล้างบาง
ตัวเจ้าค่ะ
หยุดเถิดมหาโจร
วันนี้คือเป็นวันตายของท่านเพชรรัตน์
ชาว่าพวกเจ้าทั้งหลายไม่ใช่โจรธรรมดา พวกเจ้ามันโจรกลางเมือง
จะหนีไปไหนก็หนีไม่พ้น ฆ่ามัน
ก้าวพี่เองพระเจ้าค่ะ
ฆ่ามัน
ท่านผู้ชมครับ
อีกฝ่ายหนึ่งเตรียมตัวมาดีแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ตั้งตัว เพราะว่าทั้ง ทหารหารติดตามก็มีน้อยเหลือเกิน
ระวังกายด้วยเพคะ
การต่อสู้ดำเนินไปไม่ได้นานนัก
จะหนีไปไหนเพชรรัตน์
ด้วยความห่วงน้องสาว